มาดูกันดีกว่าที่มานะครับของชื่อตัวละครของ Attack on Titan ทั้งหมดเลยนะครับว่าแต่ละคนทำไมชื่อนั้นชื่อนี้วันนี้มีทั้งความหมายและที่มาการตั้งของอาจารย์แกด้วยนะว่าทำไมตัดสินใจตั้งชื่อนี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่า Attack on Titan นั้นนะครับชื่อตัวละครเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากภาษาเยอรมันใช่ไหมและก็มีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับแล้วก็ความหมายที่หลายคนนั้นอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะครับชื่อของตัวละครในเรื่อง Attack on Titan แต่ละคนนั้นชื่ออะไรบ้างมีความหมายอะไรบ้างเผื่อแบบว่าใครสนใจนะครับผมชอบตัวนู้นตัวนี้ก็จะได้รู้นะครับกับชื่อของพวกเขาและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับก็ฝากกดด้วยหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยเริ่มต้นที่คนแรกนะครับตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเรื่อง Attack on Titan นะครับอย่างรีไวล์นะครับโดยรีไวล์นั้นก็จะมีความหมายของชื่อของเขานะครับโดยจะมีความหมายว่าสอดแนมนะครับหรือว่าเข้าร่วมซึ่งแน่นอนนะครับความหมายเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้านะครับกับตัวรีไวล์สักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเราดู Attack on Titan ไปเรื่อยๆนะครับก็จะทราบแหละครับว่ารีไวล์นั้นนะครับเป็นคนที่สำคัญมากๆของหน่วยสำรวจนะครับซึ่งหน่วยสำรวจนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ต้องสอดแนมเข้าร่วมในการต่อสู้คือจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับของทางด้านฝั่งของพวกเอเรนเลยก็เลยไม่แปลกนะครับที่อาจารย์แกนั้นจะตั้งชื่อว่ารีไวล์นะครับเพราะเหมือนกับว่ารีไวล์นั้นเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของหน่วยสำรวจของ Attack on Titan เลยก็ว่าได้มาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับแอนนี่เลออนฮาร์ดนะครับสำหรับชื่อแอนนี่ก็มีความหมายด้วยเช่นกันนะครับเราเริ่มที่นามสกุลของเธอก่อนเลยละกันโดยคำว่าเลออนนั้นนะครับเป็นภาษาสเปนนะครับส่วนคำว่าฮาร์ดเนี่ยก็มาจากภาษาดัตช์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับความหมายเลยก็คือนะครับอย่างเลออนฮาร์ดเนี่ยหมายความว่านะครับนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับก็คือเหมือนเป็นการมอบสดุดีนะครับแก่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ส่วนคำว่าแอนนี่นะครับอาจารย์อิสยามะนะครับแกเนี่ยต้องการนะครับให้หมายถึงพี่ชายของแกนะครับซึ่งอาจารย์แกเนี่ยก็เลยตั้งชื่อว่าแอนนี่เพราะอาจารย์แกคิดว่านะครับชื่อแอนนี่เนี่ยมันคล้ายๆนะครับกับการเป็นพี่สาวนะครับหรือว่าพี่ชายประมาณนี้ต้องการให้ feeling นะครับของตัวละครตัวนี้เนี่ยออกแนวเป็นพี่กว่าคนอื่นนะครับก็เลยตั้งชื่อว่าแอนนี่เลออนฮาร์ดนะครับก็จะมีความหมายค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเลยนะฮะมาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับเบลทูธนะครับซึ่งเบลทูธนั้นนะครับชื่อของเขาเนี่ยจะเป็นภาษาเยอรมันโบราณจะมีความหมายว่านะครับความสดใสซึ่งอาจารย์แกนะครับก็มีที่มานะสำหรับการตั้งชื่อนี้นะครับให้กับเบลทูธนะครับซึ่งมันค่อนข้างขั้วตรงข้ามกับเบลทูธเลยใช่ไหมความสดใสเพราะเราจะเห็นว่าเบลทูธนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ขลาดนะครับและออกแนวเย็นชานะครับแล้วก็โดดเดี่ยวสุดๆเลยซึ่งส่วนนี้นะครับเพราะว่าอาจารย์แกนะครับพยายามจะเขียนแหละครับว่าจริงๆแล้วเบลทูธเนี่ยเป็นคนที่สดใสตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วเพียงแค่ว่านะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในตัวของพี่แกเนี่ยจึงทำให้พี่แกนั้นเปลี่ยนแปลงตนเองไปนะครับจากคนที่สดใส สุดๆนะครับกลายเป็นคนที่เย็นชานะครับแล้วก็โดดเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ขี้ขลาดด้วยมาต่อที่4นะครับพระเอกของเรื่องดีกว่าอย่างเอเรนเยเกอร์นะครับสำหรับเอเรนนั้นก็มาจากภาษาตุรกีนะครับซึ่งจะมีความหมายแบบว่าได้ค่อนข้างหลายความหมายเลยแต่ความหมายของเอเรนนั้นนะครับมาจากคำว่าผู้เจริญนะครับหรือผู้บรรลุถึงวุฒิภาวะนะครับอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับหรือเอาง่ายๆนะผู้ที่บรรลุทุกสิ่งทุกอย่างแล้วซึ่งแน่นอนนะครับค่อนข้างเหมาะกับเอเรนเลยนะเพราะเอเรนนั้นนะครับมีชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบันนี้ด้วยอุดมคติของตัวเองล้วนๆเลยเขาทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับด้วยอุดมคติของตนเองนะครับจนก่อเกิดปัญหามากมายอย่างที่พวกเราได้เห็นอีกทั้งชื่อของเขานั้นนะครับก็มีความหมายนะครับคำว่านักบุญด้วยและสาเหตุหลักๆนะครับที่อาจารย์อิซายามะนั้นนะครับตัดสินใจนะครับว่าเฮ้ยตัวละครพระเอกของเรื่องต้องชื่อเอเรนเพราะแกคิดว่าเป็นตัวละครนะครับที่แบบว่าฟังดูแล้วนะครับมันจดจำง่ายนะครับมันง่ายแก่การจดจำก็เลยคิดว่าตัวละครตัวนี้แหละต้องชื่อว่าเอเรนนะครับในท้ายที่สุดก็โด่งดังเลยใช่ไหมเพราะว่ามันจำง่ายสุดๆเลยกับคำว่าเอเรนมาต่อที่คนที่5นะครับสำหรับซาชาบราวน์แน่นอนเลยครับว่าตัวละครอย่างซาชานั้นนะครับเป็นตัวละครที่แฟนคลับ Attack on Titan หลายคนนั้นหลงรักตัวละครตัวนี้มากๆด้วยอาจารย์อิซายามะนะครับผู้แต่งการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นะครับได้ไอเดียนะครับชื่อของซาชานะครับมาจากตลกชื่อดังนะครับชาวอังกฤษนะครับอย่างซาชาบารอนโคเฮนนะครับซึ่งเขาคนนี้นะครับเคยได้รางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ตลกและเพลงมาแล้วนะครับซึ่งแน่นอนผมว่าอาจารย์แกก็คงจะชอบนะครับคนคนนี้มากๆก็เลยเอามาเป็นชื่อนะครับตัวละครของซาชาแต่จริงๆแล้วนะครับซาชาเนี่ยชื่อของเธอก็มีความหมายในภาษากรีกเหมือนกันนะครับโดยจะมีความหมายนะครับว่าผู้พิทักษ์แห่งมนุษยชาตินะครับแหมก็ค่อนข้างเข้ากับกิมมิคนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับหรือนามสกุลของเธอนั้นนะครับก็มีที่มาจากภาษาเยอรมันนะครับอย่างบราวน์เนี่ยก็จะมีความหมายนะครับว่าการใช้ชีวิตนะครับให้เป็นอิสระนะครับก็นี่แหละครับชื่อของเธอนั้นจริงๆมีความหมายนะแล้วก็มีที่มาที่ไปนะครับจากนักแสดงตลกชื่อดังด้วยมาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับฮันจินะครับโดยสาเหตุที่อาจารย์แกเลือกนะครับว่าตัวละครตัวนี้ต้องชื่อฮันจิเป็นเพราะว่าอาจารย์แกคิดแหละครับว่ามันก็ฟังดูแปลกๆดีนะสำหรับชื่อนี้แบบนี้ก็ได้เหรออาจารย์ก็นอกจากนะครับชื่อฮันจิแล้วนะครับนามสกุลเนี่ยโซเอะนะครับก็เป็นภาษากรีกนะครับซึ่งจะมีความหมายว่าชีวิตแต่หลักๆที่ผมพูดไปแหละครับว่าหลักๆนะครับเพราะว่าอาจารย์แกชอบนะครับชื่อของฮันจิเนี่ยมันฟังดูแปลกๆดีและมันดูเข้านะครับกับบุคลิกของตัวละครตัวนี้ที่ดูแปลกๆกว่าชาวบ้านเขานะครับอันนี้ก็ถูกเลยนะค่อนข้างแปลกเลยนะคนอะไรชอบไททันมาต่อที่คนที่7สำหรับมิคาสะนะครับสำหรับมิคาสะนั้นนะครับจริงๆแล้วชื่อเนี่ยก็มาจากเรือประจันบานนะครับที่ดังที่สุดเลยของประเทศญี่ปุ่นนะครับชื่อเรือว่ามิคาสะซึ่งแน่นอนนะครับเรือลำนี้เนี่ยคือดังมากๆเลยนะครับของจักรวรรดิญี่ปุ่นในสมัยก่อนและนะครับการที่ให้มิคาสะชื่อนี้นะครับเป็นเพราะว่ามิคาสะถือได้ว่านะครับเป็นนักเรียนรุ่น 104 นะครับที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดเลยนะครับเช่นกับเรือประจันบานอย่างมิคาสะนะครับที่ประสบความสำเร็จสูงด้วย ก็เลยคิดว่านะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยชื่อมิคาสะเนี่ยก็คงจะเหมาะสมกับตัวละครตัวนี้มากที่สุดแล้วกับความเก่งเทพของเธอ มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับแจนนะครับสำหรับแจนนั้นนะครับชื่อของเขาเนี่ยก็มีที่มาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับซึ่งหากเล่นคำหน่อยนะครับก็จะมีความหมายคำว่าจอห์นนะครับโดยสาเหตุที่อาจารย์แกนะครับตั้งชื่อนี้ให้กับแจนนะครับเพราะอาจารย์แกคิดว่านะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยอยากให้แบบว่าชื่อธรรมดานะครับเหมือนปุถุชนทั่วไปเหมือนมนุษย์ทั่วไปมากที่สุดนะครับโดยจะมีความหมายแหละครับว่าแจนนั้นสามารถเป็นตัวแทนนะครับของคนปกติ สามารถเติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับและตัวละครตัวนี้จะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับเกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดนะครับจากความธรรมดาในชื่อของเขามาต่อที่คนที่9นะครับสำหรับอามินนะครับโดยอามินนั้นก็จะมีเหตุผลนะครับก็คล้ายๆกับเอเรนนะครับโดยเขาคิดว่าชื่ออามินนั้นเป็นชื่อที่มันจำง่ายดีนะครับก็เลยเอาชื่อนี้ไปเลยโดยอามินนั้นนะครับถ้าแบบว่าความหมายภาษาเยอรมันนะครับจะมีความหมายว่าทั้งหมด หรือนะครับจะมีความหมายคำว่าทหารก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนเนาะอามินเป็นทหารในเรื่องนะครับก็ไม่แปลกนะครับจะให้ชื่อนี้ และสาเหตุหลักๆนะครับที่ให้ชื่อว่าอามินอาร์ตเลอร์นะครับด้วยตัวสะกดตัว A เนี่ยอาจารย์แกคิดแหละครับว่าเป็นตัวสะกดตัวเดียวกันทั้งชื่อและนามสกุล น่าจะทำให้คนนั้นนะครับจดจำตัวละครตัวนี้ได้ง่ายนะครับก็เลยอ่ะชื่ออามินอาร์ตเลอร์ไปเลยง่ายดีเนาะอาจารย์ก็มาที่คนที่ 10 คนสุดท้ายนะครับสำหรับไรเนอร์นะครับโดยชื่อของไรเนอร์นั้นมาจากภาษานอร์สโบราณนะครับโดยจะมีความหมายเลยครับว่านักรบผู้ให้คำปรึกษานะครับซึ่งแน่นอนนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากับตัวละครตัวนี้ใช่ไหมในช่วงหลังๆ แต่ช่วงแรกๆนะครับค่อนข้างเข้าเลยนะครับเพราะเขานั้นนะครับก็จะมีสภาวะความเป็นผู้นำสูงนะครับในช่วงแรกๆของเรื่องนะครับหรือนามสกุลของเขานะครับอย่างบราวน์นะครับก็มีความหมายมาจากสีของเขาเนี่ยแหละสีผมนะครับสีผมของเขาเป็นสีน้ำตาลก็เลยให้ชื่อว่าบราวน์ไปเลยนะครับก็รวมกันแล้วเป็นไรเนอร์บราวน์เพราะทั้งหมดนี้นะครับเป็นความหมายตัวละครในเรื่อง Attack on Titan หลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความหมายและเหตุผลการตั้งชื่อนะครับที่อาจารย์อิสยามานั้นเป็นคนแต่งตั้งนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปข้อมูลอย่างนี้นะครับแน่นอน Attack on Titan ยังมีต่อนะครับสำหรับ Final Season ก็รอรับชมได้เลยนะสำหรับปีหน้าและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ